Hello, hello my friend. Welcome to Sribal one ninety-three YouTube. สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสีบานสีบานกันนะคะ วันนี้เมเมนูเด็ดๆ มาเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันแล้วจ้า มาบ้านพี่สีบานก็ต้องเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวบ้านๆ โดยเฉพาะวันนี้เราจะทำแกงขลุกขลิกขลุกขลิก ขลุกขลิก ไก่ ใบกระเพราแล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงทำเป็นลูกโดดด้วยทำง่ายๆง่ายๆจริงๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวอย่าลืมมารับชมกันนะคะ แกงไก่หรือว่าขลุกขลิกไก่แบบง่ายๆ บ้านพี่ศรีวันนี้ทำง่ายจริงๆค่ะ ก่อนจะไปรับชมขอให้พี่ๆเพื่อนๆ เตรียมวัตถุดิบไว้นะคะ เตรียมสมุดปากกาจดสูตรกันไว้เลย ดูวิธีทำให้คล่องแล้วก็เอาไปทำรับประทานกันที่บ้านนะคะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่สิบันด้วยนะคะ
แล้วก็มีเห็ด เห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้ขึ้นหัวข้อแบบเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ Hello Hello my friend <laughs> พวกเราก็ต้องฝึกหัดกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่สิบานพาเข้าครัวอีกแล้ว มาดูเมนูที่จะทำนะคะ ขลุกขลิกไก่ใบกระเพราพริกกะเหรี่ยงค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เมนูนี้ทำง่ายมาก มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยก็มีมะเขือพวงนิดหน่อยถั่วฝักยาวมีพริก พี่สิบานใช้พริกกะเหรี่ยงทั้งสุกทั้งอ่อนนะคะ ท่านไหนต้องการทานสุกก็ใส่สุกไปทานอ่อนก็ใส่พริกกะเหรี่ยงอ่อนไป แล้วก็มาเด็ดใบกะเพราค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พี่สิบานใช้ใบกะเพราใหญ่นะคะ ต้องใช้เยอะหน่อยเพราะว่าความหอมเขาสู้ใบกะเพราบ้านไม่ได้นะคะ ต้องใส่เยอะกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็ดไปค่ะคุณสิบานเด็ดไป กับข้าวเมนูวันนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากนะคะ เพราะว่าพริกแกงพี่สิบานได้ตำไว้แล้วค่ะ พริกแกงแคสามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตะไคร้ก็มีเสริมค่ะ ตะไคร้เราก็ จะทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็มีข่าอ่อนค่ะ น้ำพริกเรามีข่าแก่ แต่ว่าเราใช้ข่าอ่อนเสริมเพื่อจะได้กินข่าเคี้ยวกรอบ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 นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็มาหั่นไก่กันเลยค่ะ ไก่พี่สิบานซื้อมาในราคา เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ไก่รวมหนึ่งกิโลค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาหั่นไก่ใส่เลยนี่ค่ะ หั่นแบบยังไงก็ได้แล้วแต่เราคำเล็กคำใหญ่เอากระดูกใส่ไปด้วย แต่พี่ Sribal จะใช้น่องติดสะโพกแล้วก็เครื่องในนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หั่นไก่ไปค่ะ คุณ Sribal ทำกับข้าวเองหรือคะก็ทำเองสิคะใครจะมาทำให้ดิฉันนะคะ ดิฉันก็ต้องทำกับข้าวเลี้ยงคนที่บ้านเลี้ยงคนในบ้านเลี้ยงครอบครัวนี่ค่ะ ไก่เราก็พร้อมแล้วนี่น้ำพริกแกงของน้ำพริกแกงแคของเรานะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกอย่างเราเตรียมพร้อมใบกะเพราล้างเสร็จเรียบร้อยเงาวับ <laughs> พริกกะเหรี่ยงใช้ทั้งอ่อนทั้งสุกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ทุกอย่างเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเตาเราก็พร้อม ส่วนผสมทุกอย่างนะคะพริก พริกแกงพี่ Sribal ก็ได้โขกโชว์ไปแล้วนะคะ ปริมาณแล้วก็วันนี้พี่ Sribal จะใช้พริกแกงที่โขกแล้วหนึ่งทัพพีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆหนึ่งทัพพีแน่นๆเลยนะคะ ต่อเนื้อไก่หนึ่งกิโลค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเข้มข้นมากอย่าลืมว่าพี่ศรีทำน้ำพริกแบบเข้มข้นนะคะตำแบบเข้มข้นถ้าใครต้องการเค็มก็เติมเกลือไปปลาร้ายังไม่นัวก็เติมน้ำปลาร้าไปแต่พี่ Sribal ทำขลุกขลิกไก่วันนี้ไม่ต้องได้เติมอะไรอีกเลยค่ะนอกจาก เติมเกลือไปนิดหน่อยเพราะว่าการที่เราจะมาทำขลุกขลิก พริกแกงเราเข้มข้นแล้วไม่ต้องได้เติมอะไรมากมายเพราะว่าพริกแกงเราโขลกเองนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเอาลงไปผัด เอาไปผัดกับพริกไม่ต้องใส่น้ำนะคะไปผัดพริกให้น้ำไก่ออกก่อนให้ไก่กับพริกแกงเราคละเคล้ากันก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> ทำกับข้าวต้องใจเย็นๆค่ะจริงๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆคนใจร้อนทำกับข้าวแบบนุ่มนวลไม่ได้จริงๆต้องคนใจเย็นเท่านั้นค่อยๆทำค่อยๆทุกอย่างคือ จะออกมากลมกล่อมค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะพอได้ที่แล้วยังไงคะ พออ่าไก่กับพริกแกงไก่น้ำไก่เริ่มออกพริกแกงเริ่มหอมแล้ว นี่ค่ะ เติมอะไรอีกคะก็เติมน้ำลงไปนิดๆสิคะน้ำไม่ต้องเติมเยอะนะคะ แค่ไม่ต้องให้ท่วมค่ะไม่ต้องให้ท่วมแค่คลุกคลิกคลุกคลิกไปก่อนน้ำเราจะต้องเติมบ่อยนะคะถ้าแห้งก็เติมเติมทีละนิดทีละนิดค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะไก่เราก็สุกประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นค่ะเราก็จะเคี่ยวต่อพี่ Sribal จะเคี่ยวต่อนี่ค่ะเริ่มเคี่ยวแล้วเริ่มเดือดแล้ว พอเดือดพรุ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 ดนี่ค่ะตักมันออกค่ะบางคนก็ชอบมันมันที่ออกคือมันหนังไก่นะคะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าพี่ Sribal เอาหนังไก่ใส่ไปด้วย ถ้าไม่มีหนังไก่มันก็จะไม่ออกค่ะเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำมันผัดนะคะ นี่ค่ะตักน้ำมันออกนิดหน่อยแล้วก็ใส่ข่าลงไปใส่ตะไคร้ลงไปที่เราหั่น คลุกเอาไป ตุ๋นเขาเรียกตุ๋น <laughs> ตุ๋นด้วยไฟน้ำเดือดเดือดแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปให้ไก่สุกนะคะ พี่ศรีบานใช้ไก่ไทยนะคะ จะไม่ จะไม่เหนียวมากค่ะ ไก่ไทยจะไม่เหนียวมาก ไม่ใช่ไก่บ้านนะคะ ไก่ไทย ไก่ตลาดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นมาหั่นพริกเราก็ไม่ต้องได้โขลกเพราะเราโขลกเรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่อยากจะชมสูตรพริกแกงของพี่ศรีบานนะคะ ไปชมได้นะคะ คลิปที่ผ่านมานะคะพริกแกงแค ใช้ได้กับแกงสารพัดค่ะ พี่ศรีจะแกงให้ดูว่าต้องใช้กับแกงอะไรได้บ้าง แต่วันนี้เราจะมาทำขลุกขลิกไก่นะคะ ใส่ใบกะเพราก็สามารถใช้พริกแกงแคได้นะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ใส่มะเขือพวงลงไป แล้วก็พริกกะเหรี่ยง คนคลุกคลิกคลุกคลิกสังเกตน้ำไหมคะ นี่พี่ศรีบานเติมน้ำรอบที่สองแล้วนะ แต่เติมนิดนิดไม่เติมเยอะค่ะ เราไม่เติมจน ท่วมนะคะ ไม่เติมท่วมค่ะ ค่อยๆเติมแล้วก็ให้น้ำคลุกคลิกตลอดเวลานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ไก่เราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เรารอแค่ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือพวงสุกแค่นั้นค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดูหน้าตาก่อน ดูหน้าตาก่อน อันนี้ไก่สุกแล้วนะคะ เริ่มนุ่มแล้ว แล้วทำยังไงต่อคะคุณศรีบาน มีสิเคล็ดลับเด็ดๆ คือเมนูนี้พี่ศรีบานจะไม่ใส่ผงชูรสเลย เพราะว่าผงชูรสพี่ศรีบานใส่ในพริกแกงแล้ว นี่ค่ะ ก็ใส่ใบกระเพราใบมะกรูดนิดๆ ใส่ใบมะกรูดนะคะ คือเมนูนี้นะคะ ใบมะกรูดเราจะใช้นิดหน่อยค่ะ เพื่อ เอ่อไม่ให้มาแซงหน้ากลิ่นใบกระเพราของเรานะคะ ใส่ใบมะกรูด ไปนิดๆกลิ่นใบมะกรูดจะอ่อนๆหอมพริกแกงแล้วก็
คลุกคลิกไก่จ้าพี่น้องคลุกคลิกไก่แซ่บแซ่บคลุกคลิกไก่แซ่ บใส่พริกอ่อนใส่พริก
เน้นหอมกลิ่นใบกระเพรานะคะวันนี้
กะเหรี่ยงใส่ใบกะเพราหอมหอม
พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยาก
แซ่บคลุกคลิก แกงแบบคลุกคลิกหอมมากพี่น้อง
รับประทานคลุกคลิก ไก่ใส่ใบกระเพรานะคะทำแบบพี่ศรีบานได้เลยนะคะ
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายจ้า
ตอนนี้ใส่ใบกระเพรา ลงไปแล้วใบกระเพราของเราก็สลดแล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้ว พร้อมอะไร พร้อมที่จะเสิร์ฟสิคะพี่ๆเพื่อนๆ เตรียมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก ที่พี่ศรีบานตั้งชื่อว่าคลุกคลิกไก่ก็คือเราใช้น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก น้ำไม่ต้องเยอะ ไม่ใช่แกงแค ไม่ใช่แกงอ่อม แล้วก็ไม่ใช่แกงคั่วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เราจะทำน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก ใครที่อยากรับประทานคลุกคลิกไก่บ้านนะคะ ทำสูตรเดียวกับพี่ศรีบาน แล้วก็ไปศึกษาสูตรพริกแกงแคที่พี่ศรีบานได้นำเสนอไปรอบที่แล้วนะคะ ไปทำกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ขลุกขลิกไก่ของเราก็
คลุกพริกไก่จ้าพี่น้องคลุกพริกไก่ใส่ใบกะเพรา
เสร็จแล้วค่ะ หอมมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
มีลูกโดดน้ำจ้าลูกโดดน้ำ
Thank you so much for watching
มีพริกกะเหรี่ยงน้ำแซ่บแซ
พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากรับประทาน่
บ
ขลุกขลิกไก่ใบกระเพราทำตามพี่สิบานได้เลย
แซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย
แต่ต้องไปศึกษาพริกแกงแคก่อนนะคะ
แซ่บแซ่บแซ่ บ
ถึงจะทำได้ออกมาแบบนี้ค่ะ วันนี้รสชาติของเราก็จะกลมกล่อมเผ็ดนิดนิด หอมเครื่องเทศ หอมสมุนไพรไทยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะวันนี้เราจะเน้นใบกระเพราใบกระเพราหอมมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทำตามพี่สิบานได้เลยนะคะใครอยากทำขลุกขลิกไก่บ้าน พี่สิบานก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ เพื่อนเก่าพี่สิบานก็ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจพี่สิบานมาตลอดสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาเม้นไว้ค่ะ พี่สิบานตามแน่นอนค่ะ จะช้าจะเร็วก็ตามแน่นอนค่ะ ขอให้วันนี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจงโชคดี เอาเอาเอาลืมลืม <laughs> อย่าลืมมาชมพรีเมียร์บ้านพี่สีบาน วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของทุกอาทิตย์นะคะ มารับชมกันได้เลย เก้าอี้ตัวโปรดพี่สีบานจัด ไว้รอรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านแล้วนะคะ ใครที่จำสูตรไม่ได้นะคะ หลังบอร์ดพี่สีบานมีเขียนไว้ ให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีท้ายคลิปด้วย ให้ไปชมให้ไปดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย